สวัสดีค่ะ พบกับช่องใครๆก็ทำได้ Channel by yui กันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำน้ำแดงซ่ากันค่ะ หรือน้ำแดงโซดา ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ น้ำแดงโซดา น้ำเขียวโซดา ใช้สูตรเดียวกันนะคะ เริ่มจากนำน้ำแดงมา ถ้วยนี้อยู่ที่ปริมาณ 30 ml นะคะ เราจะใส่ 50 ml ก็คือเต็มถ้วยเลยค่ะ หลังจากนั้นใส่โซดา 150 ml ค่ะ เราจะได้ปริมาณน้ำที่ 200 ml ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำแดงโซดา ถ้าลูกค้าต้องการใส่มะนาวเป็นน้ำแดงโซดามะนาวนะคะ เติมมะนาวไปครึ่งลูก แต่ถ้าลูกค้าต้องการน้ำแดงโซดามะนาวบ๊วย เราก็ใส่บ๊วยไป1เม็ดนะคะ บี้บี้ก่อนเอาเม็ดออกด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำแดงซ่าของเราง่ายมากๆ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย